เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Project sekai ใช่ไหมวะกูถ้ากูจำไม่ผิดก็คงงั้นแหละมั้งนี่คือตัวละครที่ผมใช้เย็ดเคกูเพิ่งเล่นมาเมื่อกี้ภายในเกมนี้ก็มีระบบต่างๆนานาชนิดมากมายเริ่มจากระบบแรกเลยก็คือระบบเพลงเป็นเพลงระดับแบบโซโล่เป็นเพลงที่เล่นเล่นเองเล่นคนเดียวไม่เกี่ยวกับอะไรเลยระดับที่2เป็นเพลงแบบ รวมกลุ่มเล่นเราสามารถเลือกเป็นห้อง player มือใหม่ได้หรือถ้าจะเป็น player มือโปรก็ต้องมีคะแนนเหมือนที่เขาบอกกันเนาะ150,000กู37,000 yes เคทีมกูคิดว่าโหดเลยนะทำไมได้แค่37,000วะนี่คือระบบ อะไรเนี่ย Water Shot เหรอคืออะไร กูก็เล่นใหม่เหมือนกันกูจะมารีวิวเฮียอะไรได้เนี่ยอ๋อเน็ตมีปัญหาแล้วกู Water Shot น่าจะไปให้แบบเล่นเอาเพชรนิดหน่อยการดูแบบอีเวนต์มีจำกัดเวลาว่าเวลาไหนเวลาไหนและอันนี้คือไม่รู้แต่ถ้าเรามีตัวไหนเราก็ปลดล็อกมาแล้วก็เล่นสามารถเอาใช้หาเพชรได้รีวิวคร่าวๆเลยก็แล้วกันเกมนี้เป็นเกมแนวกดเพลงนะฮะโดยเพลงที่เราจะเลือกให้เล่นก็มีอยู่มากมายนับไม่ถ้วน นะเดี๋ยวมากมายมันก็มีอยู่มากจริงแหละแต่ว่ามันล็อก ซึ่งถ้าคุณอยากปลดล็อกคุณก็กดเข้ามาที่โลกตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปที่ Music Shop กดที่ Music Shop ตรงนี้ คุณสามารถเอาตั๋วนี้ ไปแลกได้ซึ่งผมมีอยู่94ตั๋วคุณซื้อมาคุณก็จะได้เพลงอย่าลืมเลือกเพลงที่ถูกใจด้วยล่ะและนี่ก็คือส่วนของเพลง cover กูก็ไม่รู้วิธีหาเหมือนกันว่ามันหามายังไงเนี่ยออกมาเลยคือระบบ Story ก็จะมี story แบบเขาเรียกว่าอะไร story ตั้งต้นไหม story ตามบทบาทตั้งต้นอะไรแล้วก็ story event แล้วก็ story อะไรไม่รู้พวกนี้เนี่ยพวกนี้คือ story อะไรไม่รู้ต่อมาคือระบบจัดแต่งของอันแรกคือระบบจับตัวละครว่าเราจะเอาตัวอะไรที่เราไปเล่นได้แล้วก็แค่กดตัวนั้น กดเข้าไปที่ตัวนั้น แล้วก็เลือกตัวละครตัวอื่นมากด select ทับselect ทับไอสัตว์ select ทับอะไรวะ ในเกมก็มีระบบอัพดาวไม่ดิไม่ใช่อัพดาวแต่เปลี่ยนสีดาวมากกว่า ซึ่งส่วนมากแล้วบางคนอาจจะแบบทนไม่ไหวแล้วก็อัพตัวละคร3ดาวให้เป็นสีฟ้าเลยก็ได้แต่กูไม่มีปัญญาอัพหรอกนะตอนนี้ระบบต่อมาคือระบบเสื้อผ้ามีเสื้อผ้าให้ใช้เยอะแยะมากมายแล้วก็มีการดู status ระหว่างที่เราเล่นมีการ cover เพลง action animator achievement comment arena อะไรสักอย่างกูก็ไม่รู้เหมือนกันไอสัตว์เยอะแยะชิบหายเลยแบบกลุ่มแล้วก็แบบ เดี่ยวเหมือนกันส่วนของทางนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นการดูว่าตัวละครเรามีอะไรบ้างแต่ถ้าอยากรู้ว่าตัวละครเรามีเหลือก็ลองกดเข้ามาที่ขีด3ขีดตรงนี้ แล้วกดเข้าไปที่ Green Room แต่กูไม่มีตัวละครอะไรเลยมันก็จะแบบว่างแบบนี้เนาะไหนๆเราก็เข้าเกมมาแล้วกูขอสุ่มหน่อยก็แล้วกันเนี่ยตู้นี้สุ่มได้ไหมวะ อ๋อ อันนี้เพชรเติมไม่ใช่เพชรแบบ ฟรีเราจะกดเข้ามาในตู้เพชรฟรีอุ้ยวงนี้แหละวงที่กูชอบไอสัตว์ นี่กูขอตัวนี้เลยไอตัวนี้แหละถ้าได้มากูภูมิใจเอาแหละ30โลเกมนี้เป็นเกมที่มีกาชาให้สุ่มด้วย ดวงก็น่าจะดีพอตัวอยู่นะแต่ละคนเนี่ยระบบในกาชาเกมนี้ค่อนข้างที่จะดีเลย ในระหว่างที่เราสุ่มมันก็จะมีบอกอยู่นะ ถ้าเป็นสีทองคือการันตี3ดาวแน่นอน นี่ไง3ดาว1ตัวแล้วก็3ดาว2ตัว yes k ไอ้ฝ่ายเอ้ย กูสุ่มตั้ง30โล ไม่ได้4ดาวให้กูเลย เย็ดเค เอา30โลกูคืนมา ไหนลองเล่นสักเพลงดูสิ เพลงนี้เหรอโหระดับเราไม่เล่นหรอกครับกูเล่น expert สิครับ
準備できた？
ไอ้เฮียแล้ววะเนี่ยโอ้โคตรยากไอ้สัตว์ แต่กูเล่นได้ไงวะ ไอ้เหี้ยโคตรยากเกมเหี้ยเลยวะ แล้วก็ลืมบอกนะครับ ในเกมก่อนที่เราจะเริ่มเกม มันก็จะมีให้เรากดปุ่มตั้งค่าเป็นรูปฟันเฟือง เราสามารถเลือกความเร็วได้ นี่ที่ว่า note speed แต่ time mid เนี่ยไม่ต้องไปปรับมันนะครับ ปรับให้มันเป็นศูนย์แบบนั้นแหละดีแล้วว่า time mid มันคืออะไรนะเหรอ ดูนี่ นี่คือเวลาที่เราจะกดใช่ไหม ตรงนี้น่ะ เรากดดู นี่คือความเร็วที่มันจะมาก็คือปึ้ง ปึ้ง ปึ๊บแบบนี้ ปึ๊บ ประมาณนี้ผู้เล่นใหม่อาจจะปรับที่8ไม่งั้นก็7มั้ง แต่ถ้าใครมันแบบเฟี้ยวๆเลยก็ปรับไปที่9ได้เลยไอ้สัตว์แต่กูแนะนำถ้าจะเล่นก็คือ8มันไม่เร็วมากมันไม่ได้ช้ามากแล้วก็ไม่ได้เร็วมาก แต่ถ้าใครมันเล่น8เก่งๆแล้วก็มาที่10ได้เลย หรือว่าจะค่อยๆมา9ก่อนก็ได้แล้วค่อย10แต่ถ้าผมมันเสียแล้วไงก็เลยเอา11แม่งไปเลยจริงๆก็จะได้12นะสูงสุดคือ12แล้วปรับเพิ่มไม่ได้อีกละคือมันพอดีพอดีอ่ะ คือถ้ามันช้าเกินไปมันก็จะแบบโน้ตซ้อนกันเยอะเกินไปจนกูมองไม่รู้เรื่อง แต่ถ้ามัน เยอะเกินไป มองไม่ทัน ช้าไปก็มองไม่รู้เรื่อง เร็วไปก็มองไม่ทัน ส่วนก่อนเริ่มเกมก็จะมีปุ่มตรงนี้ ให้เราเลือกว่าจะเป็นแบบ พื้นหลัง 3D หรือว่าเป็นแบบไม่มีเหี้ยอะไรเลยไรเนี่ย จริงเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นง่าย ถึงคุณจะเล่นโหดแค่ไหน ถ้าตัวละครคุณกาก คุณก็จะได้แค่นี้อยู่ดี
ここからだよ。もちろん、あげてこう。私の思い、この音に乗せて、みんなに届くように。どんどん行くよ。いいね。もっと盛り上げていこう。
อะไรวะเนี่ย กูเล่นเซียนขนาดนี้ full combo ขนาดนี้ กูได้ระดับ4ยัดเค ไหนๆเราก็แบบรีวิวไปแล้ว กูขอเล่นหน่อยก็แล้วกันทางนั้น ตั้งใจดูให้ดีล่ะ
One, two, three 落ちてゆくシャンデリア。一斉に火を灯すネオンライト。
スポットライト浴びて、さあよこそペアトルへ開演祭ショータイム。
レオの可愛い顔してみる？
いやいや、君の株を奪うような真似はできないよ。体踊るステップ踏んで
誘導視線は向こうの方。ストップ。急転直下進行はビッグマンチョクホラ。
アクション。
上がっていく。私だってやれる。
煽っていく。
緊張感を解き放つこの
一瞬へ Go ショータイム。
最後までガンガンいくよ。
研ぎ澄まして
勢いは大事よね。
君の感情を支配者さ正体。
はいはい、わかったね。
ว่าไอ้ stop ให้กูอัตโนมัติเลยเห็นไหมเนี่ยเลือดกูเหลือแค่500กูกดพลาดตำแหน่งนี้กูตายนะเนี่ยไม่สนใจกูเล่นต่อกูแล้วไอ้สลัดผักนี่จะได้ไม่มีใครมากวนตีนกูและไอ้สัตว์มันจะไม่มีอะไรเตือนอะไรก็ไม่รู้กูกำลังเซียนไอ้สัตว์ โอ้โหกูเล่นเก่งขนาดนี้กูยังได้4อะไรเนี่ยเกมผมจะสอนเล่นเกมนี้เยอะๆเลยแต่ตอนนี้ขอแนะนำเบื้องต้นก่อนคลิปก็จะยาวประมาณ 2-3 นาทีนั่นก็ประมาณ5นาที2นาทีถึง5นาทีประมาณนี้คลิปนี้น่าจะยาวประมาณนั้นคือเนื้อหามันอยู่ที่ประมาณ2-5นาทีแต่ที่เหลือกูเล่นให้มึงดูแค่นั้นแหละอาจจะยาว10นาทีเลยก็ได้หวังว่าครั้งนี้กูจะได้4ดาวคือมันจะซวยไม่ได้ปกติคนปกตินะสุ่ม3ครั้งมันต้องได้4ดาวนะมันต้องได้แน่นอน1ตัวแต่กูเสือกไม่ได้ใน3ครั้งถ้ากูไม่ได้ครั้งที่4คือกูเป็นคนที่เกลือมากนะมึงรู้ไหม40ตัวเนี่ยมันต้องได้สักตัวให้กูสิ โอเค สีนี้สีทองไม่ได้ คือมันต้องเป็นสีเหลื่อมๆลุ้งๆมึงเข้าใจไหมมึงถึงจะได้อะไรเนี่ยกูว่ากูจะส่งปิดท้ายสักหน่อยกูเสียเกลือปิดท้ายไอ้เหี้ยร้อนเลยกูสุ่ม100โลการันตีสีดาว1